เมื่อยแล้วพี่น้อง <laughs> อยากออกจากป่าแล้ว เก็บไปหลายๆก็บ่มีผู้ใดกินดอกวันนี้ก็สิพา มาตักบกแบจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเห็ดก็พอได้แกงพี่น้อง ป่าเพิ่นก็บ่หกดอกป่าเพิ่นก็บ่ฮ้อนพร้อม ก็มานั่งเก็บให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ การตักบกบัวแบก็ตักจังซี่ล่ะพี่น้องนี่เบิ่ง นี่ อันนี้แนวตักบัวแบเด้อพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยากได้ปัวฝรั่งผู้ใดว่าน เมืองนอกสำบายกับมาพี่น้องก็เห็นบ่นี่อยู่ในป่าในดงหากินในป่าในดง ตักบกบัวแบพี่น้อง พาพี่น้องมาตักโบโบแบบพี่น้อง เฮ้ยเมื่อยหลาย นี่พี่น้อง เมื่อยก็กินไปน้ำ มาผู้เดียวแล้วพี่น้อง มีทางนี้ พ่อก็เหยียบมูนาญาอยู่พี่น้อง ว้าย โอ้ยปวดเอวเด้พี่น้องเอ้ย ปวดเอวปวดเอวพี่น้อง มามาเก็บกันพี่น้อง บกโบแบ โอ้ย ตักบกโบแบพี่น้อง พาพี่น้องมาตักโบโบแบบพี่น้อง เฮ้ยเมื่อยหลาย นี่พี่น้อง เมื่อยก็กินไปน้ำ มาผู้เดียวแล้วพี่น้อง มีทางนี้ พ่อก็เหยียบมูนาญาอยู่พี่น้อง ว้าย โอ้ยปวดเอวเด้พี่น้องเอ้ย ปวดเอวปวดเอวพี่น้อง มามาเก็บกันพี่น้อง บกโบแบะ โอ้ย อยู่ในป่าเห็ดป่าโบแบะเด้อพี่น้อง ใครอยากได้ก็มาเก็บเอานี่ มายืนไม่ได้ดอกปวดแอว ก็ต้องนั่งตัดเอาพี่น้อง นี่แหละอยู่เมืองนอกพี่น้องเพื่อสิได้เงินเพิ่น ว่าจะได้เงินเพิ่น กูขี้อยู่ในปางสิล่ะพี่น้อง โอ้ยส่วนสิได้เงินเพิ่นพี่น้อง เมื่อย เมื่อยเด้อพี่น้องส่วนสิได้เงินเพิ่น ป้าบอกแบกกับบ่อึดดอก ป้าบอกแบดกดกแต่ว่าบ่มีปัญญาเอามันเมื่อยก่อน เฮ้ย พี่น้องบอกแบ อันนี้ตักมือเดียวทายให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะ บอกแบกระดกอยู่พี่น้อง กระดกอยู่ นี่นี่แหละการเก็บแบเมืองนอกพี่น้อง เสื้อสิได้เงินเพิ่น จังสั่นละพี่น้อง ลำบากเด้อมาอยู่เมืองนอกนี่ ดกพี่น้อง นี่พี่น้อง ตักก็บ่ใส่ว่าได้หลาย เออ พาบอกแวะก็หลายหลายพี่น้องแต่ว่าข่อยเมื่อย บ่คือตะกี้ตะกี้เฮ็ด YouTube บ่เป็นนี่ มาตักได้เที่ยละเป็นร้อยโลพุ่นพี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้ตักบ่ไหวแล้วพี่น้อง ก็มาผู้ใดอยากได้ก็มาเก็บเอาเด้อพี่น้องอยู่ในป่านี่หลายหลายคันถามข่อยเด้อพี่น้อง นี่ ป่าเพิ่นกระดกอยู่พี่น้อง นี่ ห้อยก้นมาตักแล้วก็ยังมีคือเก่าล่ะพี่น้อง ข่อยก็อยู่ในป่า ป่าเพิ่นก็แปนเถอะเลยอยู่ บ่ได้หกคือบ้านเฮาดอกแต่ว่า อุปกรณ์การเกษตรข่อยก็สิมี คุมีแนวตักแบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อุปกรณ์การเกษตรข่อย เฮ็ดก็บ่เอาไปหลายดอกพี่น้องเฮ็ดหลายหลายมาเก็บเอาเด้อพี่น้องนี่ เฮ็ดหลายอยู่ แต่ว่าข่อยก็สิเอาอย่างละนิดละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ว้ายนั่นล่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเที่ยวป่า ป่ากะ เว่าถึงเขาป่านี่ได้สุอยางแล้วพี่น้องโอ้ หิวออกจากป่ากันพี่น้อง หิวทั้งแบะทั้งเห็ด เว้าเลี้ยง ถามว่าได้หลายบ่ คันสิเอาก็ได้หลายล่ะพี่น้องกับพาพี่น้องมาเบิ่งป่าเนาะ เพิ่น ย่างไปใส่กับบ่อืดดอกป่านี่ แต่ว่า ข่อยสิกลับเมืองไทยพี่น้องข่อยก็เลยบ่ได้เก็บไปหลาย เก็บไปก็บ่มีคนกินเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดก็มีแต่ดอกใหญ่ๆโอ้ยเมื่อย พามาตักบอกแบะ แบะก็ได้เห็ดก็ได้มาคุ้มค่าอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้ ปูนก็จอดรถไว้ จอดรถไว้ทางนอก ก็บ่ไกลดอกย่างจากรถมาก็บ่ไกลพี่น้อง เพิ่นก็ เพิ่นก็เป็นป่างามอยู่ป่าซุ่มอยู่พี่น้อง ป่าซุ่มอยู่ ย่างออกไปก็สิพ้อรถเลย พาเก็บเห็ดให้งามพี่น้อง พาเขาป่ามาสวยป่าสวย โอ้ยเมื่อย เขาป่ามันมีความสุขคืออย่างนี้ได้อพี่น้อง รถคันนึงมาจอดไว้ใกล้ๆข่อยเพิ่นกลับแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ได้เฮ็ดได้บกแบ ได้ทุกอย่างสมใจแล้วก็ มาถ่ายพ่อพี่น้องได้เบิ่งนำ ตะกี้นะเฮ็ด YouTube บ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ หาบอกแกป้าหุ่นเฮ็ด เดี๋ยวสิพาเบิ่งรถ นั่นพี่น้อง ขับรถมาคนเดียว นี่ละรถเก็บเห็ดข่อย ข่อยมาผู้เดียวพี่น้อง ห้อยรถคนมาจอดหลายอยู่ ว้ายออกจากบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วพี่น้องเนาะเมื่อยเมื่อย เฒ่าแล้วย่างซื่อๆกับเมื่อย <laughs>